ประกาศประกาศ ตอนนี้ช่องของเราก็มี Discord แล้วนะครับ สามารถมาร่วมคุยและร่วมสนุกได้ในช่อง Discord tccraft tv เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่ผมเต่านะครับ วันนี้อยู่เกม Spaceflight Simulator กันแล้วนะเช่นเคยนะ วันนี้เราอยู่กับจรวดที่มีชื่อว่า T Ship Destroyer วันนั่นเองนะ ซึ่งมันก็ไม่เชิงจรวดนะ มันก็อ่าเป็นอ่าเรือรบอ่าเขาเรียกว่าอะไร Starship อ่าเป็น Starship ลำแรกของช่องเราเลยนั่นเองนะ ซึ่งนี่เป็นตัว prototype นั่นเองนะ ก็คือตัวแรกเลยคือเป็นการแบบลองวิชาอ่าผมผมผมใช้ศัพท์คำว่าลองวิชาของผมเองนี่แหละ คือผมก็เออเห็นว่ามันน่าน่าสนุกดีก็เลยลองทำดูก็เป็นการลองวิชาฝึกเล่นนั่นแหละนะ ก็เออมันก็ทำได้ดีมันก็โอเคอยู่มันก็สวยของมันอยู่นะผมว่า ถึงแม้สีมันจะน้อยไปหน่อยก็เถอะ โอเค หลายคนอาจจะรู้สึกงงๆนิดนึงนะ อันนี้อ่าคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่ผมจะใช้อินไม่เชิง intro เป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะวิดีโอเปิดตัวจรวดอะใหม่ คือถ้าเป็นปกติผมจะใช้เป็นแบบอะไรอะธงชาติขึ้นอ่ามีเพลงมีจรวดบิน .png นู่นนี่นั่นใช่ไหม ซึ่ง no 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 เราเปลี่ยนใหม่ละ เราห้าร้อย sub แล้ว ผมจะพยายามเปลี่ยนอะไรอะไรให้มันดูดีขึ้นให้มันดูสวยงามขึ้นนั่นเองนะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่จะใช้ intro ใหม่ก็คือเป็นกราฟิกที่ผมทำขึ้นมาเองนะ ซึ่งขอย้ำนะกราฟิกตัวนั้นมันไม่ใช่ภาพนิ่งนะ มันเป็นวิดีโอทั้งอันเลยนะทำอย่างเหนื่อย แต่ก็โอเค มาเพิ่มมากและก็ตัดเข้าสู่บูปินกันเลย ไป โอเค ตัดเข้าสู่บูปินก็เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งในจรวดตัวนี้ผมก็ได้ทำการหันให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว Starship ลำนี้จะประกอบไปด้วยไอพ่นขับดันอยู่ทั้งหมดอ่าสิบเอ็ด ตัวนั่นเองนะ ซึ่งก็เป็นอ่าอะไรที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลย ก็อ่าสามตัวที่อยู่ใต้ท้องเรือนี้ก็จะเป็นอ่าตัวมีสามมีสามชุดชุดละสามอันนั่นเองนะ ก็ตามปกติเลยนั่นคือการซ้อนไอพ่นนั่นเอง ซึ่งผมได้ทำการเปิดไว้ให้แล้วก็สามารถโหลดไปแล้วเอาไปเล่นได้เลยนั่นเองนะ แล้วก็จะมีไอพ่นท้ายเรืออยู่สองอันนั่นเองนะ ซึ่งมันถามว่าใช้ได้ดีไหม ก็ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะ ถึงแม้น้ำหนักมันจะเยอะไปหน่อยเถอะ แต่ข้อเสียของมันคือ หนึ่ง เชื้อเพลิงมันน้อยมาก แต่เอาง่ายๆก็คือสามารถขึ้นสู่วงโคจรได้ ก็คือขึ้นไปโคจรรอบโลกได้นั่นเองนะ แล้วก็สามารถลงจอดบนโลกได้ แต่ว่ายังไม่สามารถไปได้ไกลมากกว่านี้ ซึ่งมันต้อง combo กับเอ่อจรวดที่ไว้ใช้เติมเชื้อเพลิง ซึ่งผมมีแผนว่าจะทำอยู่ในอนาคตก็อาจจะแทนคลิปอ่า Galaxy Dragon ในวันศุกร์นี้นั่นเองนะ โอเคช่างเถอะก่อนที่มันจะดราม่าไปมากกว่านี้ก็คือนั่นแหละนะ ผมก็ได้มีการวางแผนแล้วว่าเดี๋ยวผมจะทำจรวดลำใหม่อีกลำหนึ่งที่เป็นจรวดสำหรับเติมเชื้อเพลิงโดยเฉพาะเลย ก็เหมือนรถน้ำมันเคลื่อนที่อ่ะเอาง่ายๆแต่มันเป็นจรวดน้ำมันเคลื่อนที่อ่ะ ก็จะไว้ใช้ combo กับเจ้านี่ แล้วก็อาจจะใช้ได้กับอีกหลายๆอย่างเลยนั่นเองนะ ก็คือจรวดขนส่งน้ำมัน โดยเฉพาะเลย ซึ่งก็ยังไม่ได้เป็นการร่างแบบก็มีแต่มันก็มีคิดคิดไว้แล้วแหละ แต่ก็นั่นแหละนะ โอเค ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีประมาณนี้ที่เหลือมันก็แค่การตกแต่งเล็กๆน้อยๆรายละเอียดยิบย่อยอะไรนะ ซึ่งก็ไม่รู้จะรีวิวไปทำไม มันก็แค่ดูเท่ดีเฉยๆ มันก็ไปเลย โอเคสำหรับ ไอพ่นลำนี้อย่างที่บอกว่าผมได้ทำการเปิด ไอพ่นไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือคุณสามารถกดเล่นและเปิด on engine ได้เลยนั่นเองนะ ซึ่งก็แนะนำให้ดัน thruster เป็นหนึ่งร้อยไปเลยก็ได้นะ หรือจะแบบค่อยๆดันไปที่นิดหน่อยๆก็โอเคก็ไม่เป็นไรเนาะ ซึ่งในขั้นตอนการบินขึ้นนี้เราใช้แค่สาม เก้าตัว ไอตัวสองท้ายหลังนี้ไม่ต้องใช้เนาะ อันนั้นไว้ใช้ขับเคลื่อนบนอวกาศ แต่ว่าในการสร้างเส้นวงโคจรเราใช้แค่สามชุดนี้ แค่สามชุดนี้เฉพาะเลย ก็โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็เปิด on ไปเลย จากนั้นก็ปิดขาลงจอดนั่นเองนะ ซึ่งขาลงจอดก็ได้กางไว้ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะ ซึ่งผมทำอะไรให้แล้วเรียบร้อยค่อนข้างทุกอย่างแล้ว ที่เหลือก็แค่คุณมาเล่นได้เลย ก็คือมาเปิดมาปุ๊บก็เปิดเครื่อง Engine เอาขาลงจอดออกแล้วที่เหลือก็เล่นในการสร้างเส้นโคจรได้เลยนั่นเองนะ ซึ่งอันนี้ก็น่าเป็นคลิปที่ไม่ยาวมาก แต่ว่าผมก็ค่อนข้างภูมิใจกับเจ้า Starship ลำนี้นะ เพราะว่าอู้ทำนานอยู่นะ ก็อย่างที่เห็นไปในวันศุกร์ที่แล้วผมได้ทำการ live stream เพื่อสร้างเจ้าอ่า Starship ลำนี้ เป็นเวลาถึงสามชั่วโมงด้วยกัน สามชั่วโมงนี่แค่ใน live stream นะ แต่จริงๆผมใช้เวลาทำนานกว่านี้นะ ก็หลังจากคืนนั้นคือง่วงมากไงก็เลยปิดไลฟ์แบบเทคนดูเลย อีกอย่างมันดึกด้วยแล้วแหละก็เลยมาปิดเลยก็แล้วกัน ก็พอเช้ามาก็ได้มีการทำต่อจะเสร็จแล้วแหละนะ ก็โอเค ซึ่งเราก็ค่อยๆเล่นตามเกมตามปกติเลย ก็ไม่ไม่คิดอะไรมากก็เนี่ย ขึ้นมันขึ้นมาให้เป็นกี่องศาแล้วก็ปรับองศาให้ตามนั้นนั่นเองนะ ซึ่งมันถามว่ามันโอเคไหมมันก็ดูแปลกๆแหละ แต่ว่ามันใช้ได้ดีดีมากๆเลยวิธีนี้ มันดีกว่าเราไปเปิดไอพ่นด้านหลังสองอันตัวสองตัวนั้น ซึ่งสองตัวนั้นผมไม่ได้มีไว้ให้ใช้ ในโลกอยู่แล้ว หรือว่าให้ใช้กับพวกดาวเคราะห์ที่มีชั้นบรรยากาศอยู่แล้ว ไอ้สองตัวด้านหลังอ่ะ ผมมีไว้ใช้ให้ใช้สำหรับสร้างเส้นวงโคจรไปที่ดาวดวงอื่น อ่า แต่การสร้างเส้นวงโคจรรอบโลก หรือว่ารอบดาวเคราะห์อ่ะ ใช้แค่สามชุดนี้ โอเคนะ ส่วนไอ้การเดินทาง การเดินทางในอวกาศใช้ไอ้สองตัวนั้น ไม่งงนะ ก็ประมาณนี้แหละ ไม่น่างง เออ ลืมบอกเลย สำหรับ อ่า Starship ลำนี้ใช้ อ่า การบั๊กของเกมกับ เอ่อ การเขียนโค้ดในการสร้างนั่นเองนะ ซึ่งไม่ต้องพูดก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ ทำซะขนาดนี้ ใช้คนใช้เกมปกติสร้างมั้ง <laughs> โอเค นั่นเองนะ เราก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเลยนั่นเองนะ ซึ่งเชื้อเพลิงก็อาจจะไม่เยอะมาก แต่ก็มากพอที่ใช้สร้างเส้นวงโคจรกับ เอ่อ ลง landing landing ลงพื้นโลกได้เองนะ ซึ่งมันสามารถลงจอดได้จริงๆ ก็เดี๋ยวลงจอดให้ดูในคลิปนี้เลย เผื่อหลายคนไม่เชื่อนั่นเองนะ ซึ่งถามว่าพี่พี่พี่ทำขนาดนี้แล้วทำไมพี่ไม่เปิดสูตรน้ำมันไม่จำกัดไปเลยล่ะ ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนเข้าใจแหละนะ ผมเป็นคนที่เล่นไม่เปิดสคริปต์หรือว่าไม่เปิดคำสั่งเกมอยู่แล้ว ซึ่งผมไม่ชอบในการเปิดมันดูไม่สมจริง อ่า ก็แต่ว่าอย่างน้อยใช้วิธีการเขียนโค้ดอ่ะ มันยังสมจริงกว่าตรงที่ว่าน้ำมันมันเยอะขึ้น น้ำหนักก็ต้องเยอะขึ้นตาม ซึ่งปัจจัยในการเล่นก็ยิ่งยากขึ้นเข้าไปอีก อ่า ซึ่งผมเล่นเน้นอย่างนี้อยู่แล้วก็ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยนั่นเองนะ โอเค ตอนนี้เราก็คือขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ ก็ทำการ skip ไปตรงกลาง แล้วก็สร้างเส้นวงโคจรไปได้เลยนั่นเอง ก็ skip ประมาณนี้แหละไม่ต้องเยอะ เหลือพื้นที่ให้เราสำหรับสร้างเส้นวงโคจรนิดนึงนั่นเองนะโอเค ตอนนี้เราก็สร้างเส้นวงโคจรกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ ซึ่งโอเคมาโชว์ตัวกันหน่อยซิ โอ้ยหันช้าเหลือเกิน เออใช่ ลืมบอกเลย วิธีการเปิด อาร์ ซี เอส ไอ้เจ้าเรือลำนี้มี อาร์ ซี เอส นะ ให้กดที่เนี่ยหัวลำวันนี้ กดแตะไปเลย ก็เออเผื่อหลายคนงงนะว่าทำไมมันเล็กจังเลย มันเป็นเรืออ่าตามชื่อเนาะ ก็คืออ่า Destroyer มันเป็นเรือพิฆาตอะ เรือพิฆาตเป็นเรือเล็กขนาดเล็ก เป็นเรือเร็วอะไรนะ ซึ่งผมพยายามอิงตามประวัติศาสตร์โลกจริงๆนะ เรือพิฆาตสมัยนั้นอ่ะ มันจะเป็นเรือเร็ว ไว้สำหรับยิงขีปนาวุธเข้าไปใกล้ๆศัตรูอยู่แล้ว ซึ่งมันขนาดเล็กดีไง มันเลยเหมาะกับการหัดสร้างอะไรอย่างนี้ ซึ่งจริงๆผมเป็นคนชอบเรืออ่าเรือประจันบานมากกว่ามันใหญ่ดีชอบ โอเค โชว์ตัวกันนิดนึงก็แล้วกัน ก็จะมีอะไรประมาณนี้ ซึ่งรายละเอียดมันก็ไม่ได้เยอะมาก เนื่องจากมันเป็นเรือขนาดเล็กไม่ใหญ่มากเนาะ ก็จะมีอ่าป้อมปืนอยู่สองป้อม เป็นป้อมปืนเอ่อ เอ เอ เนาะ เป็น เอ เอ กัน เป็นป้อมปืนขนาดเล็กเหมาะสำหรับพวกเรือพิฆาตอยู่แล้ว ซึ่งตามจริงมันต้องมีตอร์ปิโดด้วย แต่ว่าผมไม่รู้จะสร้างยังไงก็เลยไม่ได้สร้าง ก็จะมีป้อมปืนอยู่สองป้อมนั่นเองนะ แล้วจะมีอ่า จริงๆไอ้ตรงเนี้ยมันไม่เชิงเป็นปล่องควันนะ แต่จะดูเป็นปล่องควันก็ได้ มันก็ไม่ผิดอ่ะ มันก็คล้ายๆอ่ะ แต่ว่าจริงๆพยายามทำให้เป็นห้องนะ แต่ว่าพยายามทำให้เป็นห้องแล้ว แต่มันไม่เหมือน ผมก็เลยทำให้เป็นปล่องควันไปเลยแล้วกันดูดีกว่าเยอะ ซึ่งถึงแม้ในอากาศจะไม่มีปล่องควันก็เถอะ แต่ก็ช่างมันเถอะ โอเค โดยรวมแล้วทั้งลำก็จะรูปร่างประมาณนี้ ซึ่งมันก็ดูดีนะผมว่า มันก็สวยงามใช้ได้เลย ถึงอ่าอะไรมันอาจจะดูแบบไม่ make sense แบบจุดนู้นพลาดจุดนี้พลาดเยอะแยะนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมสร้างเรือเลยนั่นเองนะ ปกติสร้างแต่จรวดไง และมันเป็นจรวดที่แบบว่ารูปร่างประหลาดด้วย มันไม่ใช่จรวดของตามรูปแบบเกมอ่ะ มันเลยแบบยากค่อนข้างยากเลยแบบนี้ ยากเล่น เล่นยากเอาง่ายๆ มันสร้าง จะสร้างมันสร้างได้ อยู่ที่ว่าแต่ว่ามันเล่นยากแค่นั้นเอง โอเค จริงๆก็เราจะมาประมาณนี้แหละ แล้วที่เหลือก็คือใช้จรวดเติมเชื้อเพลิงขึ้นมาเติมให้มันนั่นแหละนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าผมไม่ได้สร้างจรวดสำหรับเติมเชื้อเพลิงไว้ งั้นก็เดี๋ยวจะมาลงจอดให้ดูเลยก็แล้วกันนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราทำการลงจอดกันเลย ก็โดยการหัน หันท้องเรือให้ตรงข้ามกับลูกศรนั่นเองนะ เออ ลืมไปเลย การลงจอดใช้ไอพ่นแค่ เอ่อ เราปิดทำการปิดไอพ่น เอ่อ เนี่ย สามตัว ก็คือ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้ก็เท่ากับไอพ่นเปิดอยู่แค่หกตัวนั่นเองนะ อันนี้คือวิธีการลงจอดนะ ซึ่งแต่ละดาวก็อาจจะลงจอดไม่เหมือนกัน ก็มันแล้วแต่ มันแล้วแต่ฝีมืออะ ลงคือมันลงจอดยากนะ ลำนี้ลงจอดยาก เพราะว่าเราไม่ได้ใช้พาราชูทในการลงจอดนั่นเองนะ ก็ใครที่จะโหลดไปเล่นแล้วลงจอดก็ต้องฝึกกันหลายรอบนิดนึงแล้วกันนะ ก็ทำการออนเครื่องยนต์ไปเลยนั่นเองนะ เพื่อทำการลดเส้นวงโคจรลงให้เราร่วงสู่พื้นโลกนั่นเองนะ ก็ค่อยๆลดความเร็วไปเรื่อยๆนั่นเอง ตอนนี้เส้นวงโคจรก็จะได้ประมาณนี้ โอเค ทำการดับเครื่องแล้วก็หัน หัน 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 หันให้หัวเรือมันชี้ไปตามลูกศรไปเลยนะ ก็หันไปเรื่อยๆเลยนั่นเองอ่ะ ก็ค่อยๆหันไป หันไป นี่อาจยังไง โอเค อ่านแล้ว หันไป โอเค เราได้ประมาณนี้แล้ว แล้วก็ทำการสคิปไปเลยนั่นเองนะ สคิปลงโลกไปเลย ที่เหลือก็คือเป็นการปรับระดับความสูงตามใจตัวเองเลยนั่นเอง ตามใจคุณผู้ชมเลย เราจะลดระดับความสูงอยู่ที่ตั้งแต่ระดับ เจ็ดพัน กิโลเมตรนั่นเองนะ ซึ่งพอ เจ็ดพัน ปุ๊บก็อันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าคนแต่ละคนจะปรับก็มีฝีมือกันขนาดไหน พอมาถึงส่วนนี้มันจะเอ่อเหวี่ยงนิดนึงนะก็ไม่เป็นไรจะเป็นปกติแล้วถ้าโอเคเปิดเครื่องเลยนั่นเอง ทีนี้ผมก็จะทำการเปิดเครื่องนะพอต่ำกว่า เจ็ดพัน เมตรแล้วเราก็จะเปิดเครื่องเพื่อชะลอความเร็วมันลง ในส่วนนี้อ่าเรือเราจะหันอย่างนี้เป็นปกติโอเคนะไม่ต้องตกใจเราก็แค่ค่อยๆเล่นไป พอความเร็วเราเริ่มต่ำแล้วเราก็ค่อยๆลด ไอ้ ความแรงของไอพ่นลงนั่นเองนะเหลือสักยี่สิบห้ากำลังดีไม่เร็วเกินแต่ก็เร็วเกินอยู่ดี โอเค เราก็ค่อยๆปรับความอ่า balance ของเรือให้มัน ขนานกับพื้นโลกนั่นเองตอนนี้ก็คือเร็วเกินไปละ คือเราพุ่งเร็วเกินไปอะทำให้ความเร็วมันลดเร็วเร็วเกินนั่นแหละนะ พยายามปรับความเร็วไม่ให้เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรนั่นเองนะแล้วเมื่อความสูงเราต่ำกว่า หนึ่งพัน เมตร เอ่อ สองพัน เมตรนั่นแหละแล้วก็ทำการกางขาลงจอดไว้รอได้เลย แล้วเมื่อความสูงเราต่ำกว่า หนึ่งพัน เมตรเราก็พยายามคุมไม่ให้ความเร็วเราเกิน เจ็ดสิบ เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะก็ค่อยๆคุมไปเลยนั่นเองนะ ก็ยิ่งช้ายิ่งดีแหละเอาง่ายๆนะ แต่ช้ามากก็ไม่ดีมันอาจจะใช้เสียเวลาแล้วยิ่งเสียเวลายิ่งไม่ดีนะเพราะว่ายิ่งเปลืองพลังงาน โดยใช่เหตุนั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่สองร้อยเมตรละเราจะค่อยๆลงจอดอย่างนิ่มนวล โอเค ก็ค่อยๆลงจอดกันเลยซึ่งมันหนักมากเลยนะเจ้าส่วนเจ้าเรือลำนี้มันค่อนข้างหนักมากเพราะฉะนั้น ตรงนี้อยู่ที่ฝีมือล้วนๆก็คือ ฝีมือการควบคุมมันแหละ ใครที่ใครที่เคยลงจอดเอ่อ Falcon ไนน์ได้ก็น่าจะจะไม่ยากมากหรอก มันก็คล้ายๆกันแหละเพียงแต่ว่ารูปร่างมันไม่เหมือนกัน ก็เท่านั้นเอง โอเคจะสังเกตว่า เอ้ย เราจะเอ้ยยากไอ้นี่คือยอมรับเลยมันยากจริง โอเค โทษทีเมื่อกี้เงียบเพราะว่าใช้สมาธิหน่อยคือมันยากค่อนข้างยากมาก จริงๆมันทำได้มันลงจอดได้ ได้แต่ว่ามันอยู่ที่ว่า ฝีมือกับการควบคุมตั้งแต่ต้นเพราะว่าตอนต้นผมลงมาเอายอมรับเลยว่าตอนต้นลงมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันเลยแบบยุ่งยากนิดนึงเนาะแต่ว่าพอควบคุมได้แล้วมันก็จะลงจอดได้อย่างนี้แหละ ก็ประมาณนี้แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้กะจะให้มันลงจอดหรอกแค่ว่าสาธิตการลงจอดนั่นเองนะเพราะว่ายังไม่ได้ทำจรวดเติมเชื้อเพลิงให้ลำนี้เลย จริงๆผมก็จะเอาไว้กะไว้เล่นนานๆแหละเพราะว่าการทำจรวดอย่างนี้หลายคนจะสงสัยว่ามันดียังไงมัน ทำอะไรได้ คือก็ยอมรับตามตรงนะว่ามันไม่ได้ทำอะไรได้เลยมันก็ไม่มีภารกิจอะไร มันแค่แบบเท่มันดูแบบ อะไรอะเป็นอาหารตาเข้าใจไหมอาหารตา ก็คือแบบยอมรับเลยว่าจรวดไอ้ Starship ลำเนี้ยมันอาจจะว่ามัน ไม่ใช่จรวดอะมันไม่มีภารกิจอะไรของมันแน่นอนแน่นอนหรือตายตัว แต่มันเอาไว้เล่น สำหรับแบบคนแบบสบายๆก็คือแบบชิลๆแบบว่างๆอะไรเงี้ยก็ หาจรวดที่แบบว่า รูปร่างสวยๆอะไรดีๆมาเล่นอะไรเงี้ย หลายคนน่าจะเป็นนะแบบว่า เล่นเกมนี้ไปบางทีเบื่อไง แต่ว่าพอเราได้เล่นพวกจรวดที่แบบว่าสวยๆแบบที่เราถูกใจเราอะ เราเล่นมันได้นานๆเลยนะ ซึ่งผมเป็นคนที่ค่อนข้างให้เวลากับการเล่นเกมนี้ค่อนข้างเยอะ เอาเรื่องอะนะ ก็คืออย่าง เห็นเจ้าลำนี้นะ ก่อนที่ผมจะมาลงคลิปเนี่ย ผมเล่นเจ้าลำนี้ไปไกลแล้วนะ ไปไกลมากๆเลย ผมเล่นไปหลายรอบมากเลย เล่นมัน มันคือมันสนุกอะ เอาง่ายๆอะ มันสนุกแล้วมันแบบสวย มันดูดีอะสำหรับผมเองนะ ก็ไม่รู้คนดูคิดยังเห็นยังไงเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้แหละ อาจจะไม่ยาวมาก แต่พอพูดไม่ยาวมากทีไรส่วนใหญ่คลิปพวกนี้จะขึ้น ยี่สิบ นาทีทุกอันเลย แต่พอเราไม่ได้พูดคลิปกับสั้นนิดเดียวเหลือ สิบห้า นาที เออ แปลกดีเหมือนกัน ก็โอเค เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ ก็ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ เอ่อ Starship ลำนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปเลยนั่นเองนะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ชอบมากกดซับให้กันด้วยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลย ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้ หกร้อย ซับแล้ว แหม จะ หกร้อย ซับก่อนปีใหม่แล้วเนี่ย ถ้าทำได้ก็ อุ้ย มันเกินที่ผมตั้ง ตั้งปณิธานได้อีกนะ คือผมตั้งไว้แค่ ห้าร้อย ซับก่อนปีใหม่ไง แต่ถ้า หกร้อย ซับนี่ โอ้ ดีมากเลย ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆมากเลยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ ก็ ก็สำหรับใครที่อยากโดเนทให้ผมหรือว่าเป็นกำลังใจให้ผมก็สามารถโดเนทได้ทางเบอร์ที่อยู่ใต้ล่างคลิปหรือว่าขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้ ส่วนใครที่อยากเข้าลิงก์ Discord ผมก็ ส่วนใครที่อยากเข้า Discord ผมก็สามารถเข้าได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ สามารถไปพูดคุยและแลกเปลี่ยนข้อมูลอะไรกันได้ ตลอด เวลาก็จนกว่าผมจะเข้าไปอ่านนั่นแหละนะ แล้วก็ใครที่อ่า พยายามอย่าทักมาทาง Facebook หรือว่า Discord ส่วนตัวนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยจะอ่านหรอก ก็แบบเป็นไปได้อยากให้คุยกันใน Discord Server Discord ไปเลย ก็คือไม่ต้องทักมาทางส่วนตัว เพราะว่าส่วนตัวผมก็ใช้ส่วนตัวจริงๆ โอเคนะ ก็ให้มาทาง Discord จะโอเคกว่า เพราะว่าผมจะได้แยกเป็นกลุ่มได้ถูกต้อง เอาง่ายๆเลย ก็โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ก็ สำหรับวันนี้ผมเต่ากับเกม Spaceflight Simulator ก็ต้องขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บาย